สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมครับโจ๊กเรมศักดิ์ เพ็ญพนิษฐ์นะครับแล้วก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube นะครับวันนี้นะครับเรามีภารกิจครับเป็นขากลับแล้วนะครับเมื่อวานขับกันมาจากที่กรุงเทพนะครับกับเจ้ารถเล็กคันนี้นะครับน้องเล็กของทางค่ายซูซูกินะครับก็คือเจ้า Suzuki Celerio นะครับเป็นคอนเซ็ปต์นะครับ 1,999 กิโลนะครับ ทั้ง 4 ภาคนะครับก็คือกรุ๊ปแรกนี่ก็จะมีทางไปทาง ปราณบุรีนะครับต่อจากด้วยไประยองนะครับแล้วก็มาที่เขาใหญ่จนมาจบทริปสุดท้ายนะครับระยะทางที่เยอะที่สุดนะครับก็คือมาที่นครสวรรค์นะครับเมื่อวานนี้ผมลองมาเป็นผู้โดยสารเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะขับเข้ากรุงเทพและเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันครับว่าเป็นยังไงบ้างครับกับเจ้าน้องเล็ก Suzuki Celerio ครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในรถ Suzuki Celerio นะครับแล้วก็มีผู้โดยสารอยู่ 4 คนนะครับ 2 คนข้างหลังนั้น โผล่หน้ามาแล้วครับตื่นมาคุณลักษณ์นะครับจาก Lady Drive นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ ไม่อยากเห็นหน้านะครับไม่เป็นไรครับแล้วก็ข้างๆผมครับพี่ตู่ครับเมื่อวานพี่ตู่เป็นคนขับมาวันนี้ผมขับกลับนะครับแล้วก็ระยะทางรวมตอนนี้อยู่ประมาณ300กว่ากิโลเมตรนะครับแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับณตอนนี้ก็คือ
เท่าไหร่
ประมาณ
เมื่อวาน18กว่า โอ้โหคุณโจ้นี่ใช้พลังงานเยอะไม่รักโลก
16.6 ก็มีช่วงจังหวะผมสตาร์ทรถรอครับผมร้อนครับเมื่อวานนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมอากาศอ้าวมาก
อ๋อ ร้อนมาก
ร้อนมากที่นครสวรรค์นะครับก็ตัวนี้นะครับตัว Celerio นะครับเครื่องยนต์ขนาด 1,000 ซีซีแรงม้าเท่าไหร่นะพี่ตู่60เท่าไหร่นะครับ
แรงม้า 68แรงม้าครับที่6,000รอบ
60แล้วก็แรงบิดนะครับพี่ตู่
90
นิวตันเมตร
นิวตันเมตรที่3,500รอบครับ
ก็ขับมาอันเนี้ยมี4คนบรรทุกสัมภาระอยู่ข้างหลังด้วย
เต็ม
เต็มเลย
เต็ม
นะครับน้ำหนักคนขับก็เต็มครับ นะก็น้ำหนักโหลดอยู่ประมาณ400โลได้ประมาณนี้
อืมน่าจะได้น่าจะได้ 400 หรือกว่าด้วย
นะครับประมาณนี้เพราะว่ามีสัมภาระอยู่ มีสัมภาระอยู่อะไรรถค่อนข้างนิ่งนะครับแล้วก็ ช่วงล่างเนี่ยพอขับยาวๆทางไกลแล้วถือว่าดีทีเดียวเลยนะพี่ตู่
อืม
นะตรงนี้แล้วก็อัตราเร่งอะไรต่างๆมาไม่ได้น่าเกลียด
ไม่ขี้เหร่เลย
ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ก็ดีกว่าสมัยก่อนถ้าเกิดเทียบก็คือต้องไปเทียบกับรถเล็กๆอย่างเงี้ยก็ ไดฮัตสึมิล่านะ
มิล่า อ๋อ
ซึ่งขับคันนี้ขับดีกว่าเยอะ
โอ้ยเทียบไม่ได้เลย
ราคาเริ่มต้นคันนี้อยู่ประมาณ 300,000 กว่าบาท
ใช่ครับ300,000 เริ่ม
300,000 กว่าบาทก็มี3รุ่นย่อยนะตัวนี้ขับน่าจะเป็นตัวท็อปเลยเพราะว่ามีกระจกไฟฟ้านะครับ4บานเป็นรีโมทนะครับกุญแจรีโมทแต่ไม่ใช่
ใช่ใช่ อ่าแจเป็นรีโมท
push start นะ
ไม่มีพุชสตาร์ท
ไม่มี push start กระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้าด้วย
อ่า ปรับไฟฟ้าอ่า
นะครับวิทยุเครื่องเสียงในรถยนต์ก็เป็นแบบ2ดิน
อืม
เล่น CD MP3 เสียบ USB ได้ แต่ว่าผม sync กับมือถือผมไม่ได้นะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็เสาอากาศมีเสาอากาศอยู่ข้างบนแล้วก็รับสัญญาณได้ดีทีเดียวเพราะเมื่อวานช่วงมาถึงอยุธยานะขับจากกรุงเทพมา
ป่าโมกเลยนะอยุธยาคือไม่ใช่ตัวเมืองนะออกมาอีกนะ
ปราโมก ยังได้
สัญญาณในกรุงเทพยังรับได้
ยังรับได้อยู่นะครับการเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ถือว่า เหมาะสมกับราคา
อืม
นะครับก็ถ้าเกิดอยากให้เงียบก็คุณก็ไปบวกเพิ่มเอานิดหน่อยนะครับเสียงลมอะไรก็ไม่ได้ปะทะมากนะครับ อัตราเร่งช่วงเร่งแซงเห็นเป็นรถเล็กๆอย่าไปดูถูกเขา
อืม
นะครับมันไม่มีจังหวะที่เราต้องลุ้นเลยนะพี่ตู่
ใช่ใช่
ว่าจะแซงพ้นไม่พ้นคือ
สอบผ่านสอบผ่าน
เราขับปุ๊บเนี่ยเราพอกะจังหวะได้แล้วว่าอันเนี้ยไปได้ไม่ได้ไม่มีแบบว่าโอ้ยจะถึงไม่ถึงนะช่วยเหยียบเพิ่มไม่มีนะครับ อันนี้เคลมอัตราสิ้นเปลืองเอาไว้นะครับตาม Eco Sticker นี่ก็ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตร
อ่าอ่า
นะเพราะว่าอันนี้ก็ยังจัดอยู่ในกลุ่มของรถ Eco Car เฟสแรกอยู่
อืม
นะครับตัวนี้นะแล้วก็ แอร์เย็นมากแต่ ช่วงที่คุณ kick down จัดๆช่วงความเร็วมันร้อยเกินไปเนี่ยเกินร้อยไปแล้วเนี่ย
อ่าอ่าอ่าเกินร้อยเนี่ย
มันจะตัดคอมแอร์ออก
ช่วงใกล้ถึง redline เนี่ยมันจะตัดออกมา
แต่ว่ารอบก็ไม่ได้จัดมากนะช่วงนี้ความเร็ว110นะครับบนหน้าปาดเนี่ย
ก็รอบผมเยอะ
รอบอยู่ประมาณ 2,000 กว่ารอบ ไม่ถึง 3,000 ประมาณ 2,200 2,200 ถึง 2,500 ก็ถือว่ารอบไม่จัดมากแต่ว่าช่วงเร่งเนี่ย อาจจะต้องมีเค้นบ้างอะไรบ้างในช่วง kick down ที่ยาวๆความเร็วเหมาะสมในการวิ่งทั่วๆไปก็ประมาณไม่เกิน100 110 120ประมาณนี้
ผมว่า90 ถึง 110อ่ะกำลังสวย
คันนี้จริงๆอย่างที่คุยกันเมื่อวานนะพี่โตเหมาะกับใช้ในเมืองมาก
มันสะดวกมันคล่องตัวแล้วมันเก็บของได้และที่สำคัญคือเบาะหลังอ่ะผมว่ามันไม่รู้สึกแย่ คือรถเล็กบางคันอ่ะเบาะหลังมันนั่งลำบากแต่เนี่ยจะเห็นว่านั่งสบายเพราะว่าหลับ
เอาไม่ได้ เล็กรูมเหลือด้วย
เล็กลุ่มเลยครับแล้วก็ศีรษะก็ไม่ติด
หัวนี่ยังเหลืออยู่เลยผม
แต่จะติงคือไม่มีหัวหมอน
ไม่มีหมอนรองคอเบาะหลัง
เบาะหลัง เบาะหลังไม่มีหมอนรองคอที่เสียดาย แต่เบาะตัวหน้ามันเป็นหมอนรองคอชุดเดียวกับเบาะเลยไม่สามารถปรับสูงต่ำได้
ปรับได้ แต่ว่าไม่มีปัญหา นะครับ
แต่เบาะก็นั่งรู้สึกสบายนะไม่รู้สึกว่ามันไม่
สบายสบาย
คือเคยนั่งรถบางคันแล้วรู้สึกมันไม่ลงตัวไหมเคยไหม
ใช่ใช่ใช่
นั่งแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องปรับเดี๋ยวเราก็ต้องปรับอันนี้เรานั่งเราไม่รู้สึกว่าเราจะต้อง
ปรับนู่นปรับนี่ เบาะใหญ่กระชับ
เบาะนั่งสบายแต่เพียงแต่ว่าฟองน้ำอาจจะไม่หนานุ่มมาก
ก็ใช้ได้นั่นแหละครับ ระดับราคาตรงนี้
ในระดับราคาแบบนี้
นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยที่เขามาทริปจัดทริปเข้ามาเนี่ยคือตอกย้ำในเรื่องของความสำเร็จของทาง Suzuki Celerio
อืม
มันเป็นรุ่นหนึ่งที่ดันให้ Suzuki
อืมอืม
มีอัตราการเติบโตขึ้นโตกว่าตลาด
อืม
นะครับในปีที่ผ่านมาในช่วงโควิด -19
คือโตกว่าตลาดแล้วก็เขาเป็นสามค่ายในปีที่แล้ว
ครับ
ที่ปิดในแดนบวก คือค่ายอื่นๆเนี่ย ยักษ์ใหญ่หลายๆค่ายเนี่ยคือปิดในแดนลบ นะพูดง่ายๆก็คือขายดีสู้ปีก่อนหน้านี้ไม่ได้แต่เขาอะ
โตทีเดียว
โต เออ
เขาก็เลย success มากนะ
4,000 กว่าคันน่ะตัวเนี้ยขายไปอ่ะ
ส่วนหนึ่งเพราะว่าในเรื่องของโควิด -19 ที่บอกไปเนี่ย หลายคนก็ไม่อยากจะใช้รถสาธารณะคือ
อืม
แม้แต่เป็นรถแท็กซี่ก็ตามแต่เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคนขับเนี่ยไปรับใครมาบ้าง
ใช่ใช่
ก็เลยทำให้รถในกลุ่มเนี้ยรถเล็กๆราคาไม่แพงเนี่ย โตทีเดียว นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นทริปสุดท้ายของตัววิ่งให้วิ่งทำระยะให้ได้ 1,999 กิโลนะครับอย่างที่บอกตอนเปิดคลิปไปก็ทริปแรกก็ไปปราณบุรีก็ลงไปทางใต้นะครับทริปที่2ไประยองไปทาง
อ่ะ
เลยนะไม่ต้องแวะ
ภาคตะวันออกนะครับ
แวะ
เขาไม่แวะแล้ว
เลยไปเลย
นะครับแล้วก็ทริปที่3ไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปทางเขาใหญ่แล้วก็ทริปสุดท้ายขึ้นมาเหนือตอนล่างนะก็คือนครสวรรค์นะครับ นะก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันนะใครอยากจะได้เป็นรถคันแรกหรือว่าเป็นรถคันที่2เอาไว้รับส่งลูกนะครับไปโรงเรียนใกล้ๆบ้านหรือว่าเอารถไปจ่ายตลาดไม่ได้เน้นแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะออกต่างจังหวัดก็สามารถทำได้
ได้ได้คือขับไปแบบ200
นะ
โลอ่ะไม่รู้สึกเหนื่อย ไม่รู้สึกว่าเหนื่อยเออเอางี้ดีกว่าต้องบอกว่าไม่รู้สึกเหนื่อยแต่ถามว่าจะขับไปเชียงใหม่ไปมันขับได้นะคือบางคนถามเอ้ยรถมันไปไหวไหมอะไรรถอะไหวคนอะไหวหรือเปล่า <laughs> เออแต่ว่าถ้าขับสบายๆอย่างเงี้ยพอ
ขับได้ขับได้ ใช่
บางคนอาจจะใช้เป็นรถคันเดียวใช่ไหมโจ้
ใช่ครับ
เราก็สามารถเสาร์อาทิตย์จะไปบางแสนพัทยาหัวหิน
หรือแม้แต่เขาใหญ่
เขาใหญ่เหมือนเรามาเนี่ยอ่ะพูดง่ายเหมือนทริปที่เขาจำลองให้ดูเนี่ยเราไม่รู้สึกว่า
ใช่
อีก 800 เมตร
มันล้าจากการขับขี่
วิ่งตรงต่อไปยังถนนหมายเลข
แต่เรารู้สึกว่าเราล้าจากแสงแดด
32ทางหลวงสายเอเชียหมายเลข 2
ล้าแสงแดดมากนะเริ่มแก่แล้วเดี๋ยวนี้
มันไม่รู้สึกว่าล้าจากการขับขี่ครับ
ก็ไปเสริมอุปกรณ์อะไรกันติดฟิล์มอะไรกันเพิ่มได้นะ
ก็แล้วแต่
ของแต่งเขาก็มีอยู่นะ
มีอ่ะ
มีซูซูกิมีเอาเข้ามาบ้างนะครับ
อ่า
ก็ไปดูกันได้นะครับที่โชว์รูมซูซูกินะเดี๋ยวถ้ามีเวลาอาจจะพาไปเดินวนรอบรถนะครับ
วิ่งตรงต่อไปยังถนนหมายเลข
ก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตัว
32 ทางหลวงสายเอเชียหมายเลข
Suzuki Celerio นะครับก็อย่าลืมนะครับมีโปรโมชั่นดีๆผ่อนต่อเดือนไม่แพงเป็นรถที่ผ่อนถูกที่สุดในงานมอเตอร์โชว์ด้วยเดี๋ยวไปลองดูว่าราคาเท่าไหร่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
2